30 ตุลาคัดมาให้แล้วครับ พวกเราทีมงานซุปเปอร์เซฟอยู่กับผมจิ๊กโกโบกวิน ไปกันที่คู่แรก เป็นพรีเมียร์ลีกเวลา 5 ทุ่ม 15 แมนยูเปิดบ้านต้อนรับเวสต์แฮม เรามาดูผลงานของทั้งสองทีม แมนยูโดย 10 นัดล่าสุด ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 ก่อนหน้านี้เสมอเชลซี 1-1 ทีมเยือนเวสต์แฮมโดย 10 นัดล่าสุดชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 2 นัดที่แล้วในลีกชนะบอร์นมัธ 2-0 แผนการเล่นที่คาดว่าทั้งสองทีมน่าใช้ในวันนี้ แมนยูมาในแผนการเล่น 4-2-3-1 นำทัพโดยแรชฟอร์ด บรูโน่ คาเซเมโร แอนโทนี มาร์ติเนส โรนัลโดน่าจะนั่งสำรอง ยังขาดวาราน มักซิเยาที่ยังเจ็บอยู่ เวสต์แฮมวันนี้จะมาในแผนการเล่น 4-2-3-1 เหมือนกัน นำทัพโดยสคามัคค่า ฟินดาว โทมัสซูเชก เคิร์กซูมา เบนจอห์นสัน สภาพทีมพร้อมถึงแม้จะมีตัวเจ็บ 2 ตัว ผลงานในลีกของทั้งสองทีม แมนยูแข่ง 11 ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 3 มี 20 คะแนนอยู่ที่ 6 ของตาราง เวสต์แฮมแข่ง 12 ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 6 มี 14 คะแนนอยู่ที่ 10 ของตาราง Head to Head ทั้ง 2 ทีมที่เคยเจอกันมา 5 นัดล่าสุด แมนยูชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 แมนยูดีกว่านิดหน่อยครับ วันนี้ผมมองว่าด้วยฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีม ช่วงหลังๆพอๆกัน ถ้าเทียบกันเรื่องศักยภาพของนักเตะตำแหน่งต่อตำแหน่ง ผมยังมองว่าแมนยูดีกว่าพอสมควร บวกกับแผนการเล่นของเอริกเทนฮากที่เริ่มจะเข้ารูปเข้ารอยทำให้ทรงบอลแมนยูช่วงนี้ดีขึ้นเยอะ และวันนี้ได้เปรียบที่เล่นในถิ่น ผมเชื่อว่าพวกเขาจะชิงความได้เปรียบและเก็บ 3 คะแนนนี้ได้ไม่ยากนัก เลือกเชียร์ไปทางแมนยู สกอร์ที่คาด 2-0 3-1 ฝากไว้ด้วยนะครับ
คู่ที่ 2 อยู่กับผมโกบริวิเคราะห์บอลครับไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเคยครับคู่นี้เวลา 3 ทุ่มระหว่างอาร์เซนอลครับเปิดบ้านเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ ทั้ง 2 ทีมเคยเจอกันมา 4 นัด เป็นทางด้านของอาร์เซนอลเอาชนะไป 2 นัด แล้วนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็เคยชนะ 2 นัดเช่นเดียวกันยังไม่เคยเสมอกันนะครับโดยนัดล่าสุดที่เจอกันมาเนี่ยในบ้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นทางด้านของอาร์เซนอลบุกไปแพ้ให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์1-0 ผลงาน 10 นัดล่าสุดของอาร์เซนอลครับ 10 นัดของพวกเขาเนี่ยเอาชนะไปได้ถึง 8 นัดเสมอ 1 นัด แล้วก็แพ้ไปเพียง 1 นัดเท่านั้นเอง โดยฟอร์มการเล่นเป็นเจ้าบ้านครับ 10 นัดในบ้านเนี่ยต้องบอกว่าชนะรวดทั้ง 10 นัดนะครับไม่เสมอกับใครแล้วก็ไม่แพ้ใครอีกด้วย ในขณะที่ฟอร์มการเล่น 10 นัดล่าสุดของ Nottingham Forest ครับ 10 นัดของพวกเขาเนี่ยเอาชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 2 นัดแล้วก็แพ้มากถึง 6 นัด โดยเกมการออกไปเยือน 4 นัดล่าสุดยังไม่ชนะใครครับ สถานการณ์พรีเมียร์ลีกทั้ง 20 ทีมตอนนี้อาร์เซนอลลงเตะไป 11 นัด Nottingham Forest ลงเตะไป 12 นัด 11 นัดของอาร์เซนอลเนี่ยทำประตูคู่ต่อสู้ได้มากถึง 25 ประตูครับเสียไปเพียง 11 ลูกเท่านั้นทำให้มี 28 แต้มตอนนี้อยู่อันดับที่ 2 ของตารางครับตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้นนั่นหมายความว่าวันนี้ถ้าอาร์เซนอลเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้เขาจะขึ้นสู่ตำแหน่งจ่าฝูงทันที ในขณะที่ Nottingham Forest ครับ 12 นัดของพวกเขาทำประตูคู่ต่อสู้ได้เพียง 8 ลูก เสียไปถึง 23 ลูก ตอนนี้อยู่อันดับบ๊วยสุดท้ายของตารางเลยครับ อยู่อันดับที่ 20 มั่นใจครับว่าวันนี้ลูกทีมของอาร์เตต้าจะเปิดเกมรุกใส่ผู้มาเยือนอย่าง Nottingham Forest ตั้งแต่นาทีแรกแน่นอนนะครับ แล้วถ้าเกิดลูกแรกมาไว ลูกที่ 2 ลูกที่ 3 ไหลตามมาแน่นอน ให้จับตาดูผู้เล่นตัวรุกริมเส้นด้านซ้าย ของอาร์เซนอลนะครับ ฝั่งซ้ายนี่เป็นกาเบรียลมาติเนลลี่ แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยเป็นบุคโยซาก้า สกอร์ที่คาดครับ มั่นใจว่าอาร์เซนอลจะชนะตั้งแต่ 2 ลูกขึ้นไป ฝากไว้ด้วยครับอาร์เซนอลครับ
มาอยู่กับผมในคู่ที่ 3 ผมอัศวินบอลเต็งคัดมาให้แล้วเช่นเดิม อยู่กันในลีกเอิงฝรั่งเศส ระหว่างแลนพบมงปริเย่ Head to Head คู่นี้เคยเจอกันมา 5 นัดล่าสุด แลนเอาชนะไปได้ 4 แล้วก็แพ้ไป 1 ฟอร์มเจ้าบ้าน 10 นัดหลังสุด ชนะ 7 เสมอ 3 และยังไม่แพ้ใครเลย ฟอร์มถือว่าโดดเด่นมากๆ ส่วนฟอร์มในบ้านของแลน10 นัดหลังสุดชนะ 7 เสมอ 1 แพ้เพียงแค่ 2 เท่านั้นเอง และในบ้านไม่แพ้ใครติดต่อกันมาถึง 7 นัดแล้ว ส่วนทีมเยือนของทางด้านมงโปลิเย่ 10 นัดหลังสุดชนะ 3 แพ้ไปถึง 7 เลย ผลงานนอกบ้านมงโปลิเย่ชนะ 1 แพ้ไปถึง 9 ฟอร์มดูไม่ได้เลยสำหรับทีมเยือนอย่างมงโปลิเย่ ตารางคะแนนคู่นี้แลนอยู่อันดับ 4 แข่งไป 12 นัด ชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 2 ได้ 25 ประตูเสีย 12 ประตูมีอยู่ 24 คะแนน ส่วนมงโปลิเย่อยู่อันดับที่ 13 แข่ง 12 นัดเช่นเดียวกัน ชนะ 4 แพ้ไป 8 ได้ 22 ประตูเสีย 24 ประตูมีอยู่ 12 คะแนน ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งคู่คืนนี้ แลนเจ้าบ้าน ตัวผู้เล่นหลักๆ พร้อมลงสนามเกือบทุกคน มีเจ็บหลักๆ เพียงแค่ตีฟแมนดันด้าที่เหลือพร้อมลงสนาม ส่วนทีมเยือนอย่างมองโปลิเย่ตัวเจ็บมีอยู่ 4 ตัวแถมมีตัวหลักโดนแบนอย่างมาวีดีดีวาฮี ภาพโดยรวมของเจ้าบ้านยังทำผลงานได้ดูดีกว่าอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะ 13 นัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครและเก็บชัยชนะไปได้ถึง 9 นัด ฟอร์มถือว่าโดดเด่นมากๆ ถ้าเทียบกับทีมเยือนอย่างมงโปลิเย่ที่ผลงานนอกบ้านยังน่าเป็นห่วงขั้นสุด เชื่อว่าเกมนี้เจ้าบ้านมีดีพอในทุกด้านทุกมุม และจะคว้า 3 แต้มไปได้ ฟันธง อยู่แลนสบายใจกว่า สกอร์ที่คาดแลนชนะ 2-0 หรือ 3-0 ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคู่ที่ 3 ที่คัดมาให้
และมาพบกับผมนะครับ F Club 9 นิ้วในคู่สุดท้ายคู่ที่ 4 นะครับ เป็นคู่ระหว่างยูเนียนเบอร์ลินกับมึนเช่นกัตบัตในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนี คู่นี้นะครับ 5 นัดที่เคยเจอกันมาล่าสุดนั้นเบอร์ลินเอาชนะไปได้ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดเบอร์ลินบุกไปชนะ 1-2 เมื่อต้นปีนะครับ ส่วนฟอร์ม 10 นัดโดยรวมของเจ้าบ้านเบอร์ลินนั้นเอาชนะไปได้ 7 แพ้ 3 นัดที่แล้วในลีกพลาดท่าให้กับโบคุมไป 2-1 แบบพลิกล็อกเลย ส่วน 10 นัดอย่างมึนเช่นกัตบัตนั้นเอาชนะไปได้ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 นัดล่าสุดพ่ายให้กับแฟรงก์เฟิร์ตไป 1-3 ตารางคะแนนของทั้งคู่นั้นแข่งแล้ว 11 นัดครับยูเนียนเบอร์ลินอยู่อันดับที่ 1 เอาชนะไปได้ 7 เสมอ 2 แพ้ 2 มี 23 คะแนน ส่วนมึนเช่นกัตบัตครับอยู่ที่ 10 เอาชนะไปได้ 4 เสมอ 4 แพ้ 3 มี 16 คะแนน ถ้าวันนี้เขาชนะจะขึ้นไปเป็นที่ 5 หรือที่ 6 ขึ้นอยู่กับลูกได้เสีย ส่วนทางด้านของขุมกำลังของแต่ละทีมวันนี้นะครับยูเนียนเบอร์ลินนำมาด้วยซีบัสเซอร์เบเกอร์ไลซันฮาเบอร์เลอร์และทิมเมล ส่วนมึนเช่นกัตบัตครับจะนำมาด้วยมาคุสตูลาม ลาสตินเดน เปย่า เบนเซบายนีวันนี้โดยรวมของเจ้าบ้านครับต้องบอกว่า ทั้งด้านขุมกำลังและสถิติที่ผ่านมานั้นเหนือกว่าทีมเยือนอย่างเห็นได้ชัด เพราะดูเหมือนผู้เล่นหลักๆของทีมเยือนยังคงนอนเจ็บอยู่ครึ่งทีมเลยครับโดยเฉพาะโจนาธฮอฟแมนและยานซอมเมอร์ที่ยังคงไม่รู้ว่าจะกลับมาช่วยทีมได้เมื่อไหร่ ทั้งหมดทั้งมวลครับต้องขอบอกว่าน้ำหนักเทไปที่เจ้าบ้านอย่างเห็นได้ชัดเพราะ3แต้มคืนนี้จะทำให้เขา ทิ้งห่างหนีอันดับ2อย่างบาเยิร์นมิวนิกที่ไล่จี้มาเพียงแค่แต้มเดียวเองครับ คืนนี้จับตามองไปที่ผู้เล่นในแดนหน้าของยูเนียนเบอร์ลินอย่างซิลาโดเบเกอร์ที่มีส่วนร่วมในการทำประตูในฤดูกาลนี้ไปแล้วถึง9ลูกครับโดยการยิงไป6ประตูกับอีก3แอสซิสต์ วันนี้เล่นในบ้านด้วยต้องบอกว่าเชียร์เบอร์ลินอุ่นใจแน่ครับสกอร์ที่คาดเบอร์ลินชนะ 2-0 ฝากไว้ด้วยครับคู่สุดท้ายครับอย่างที่บอกครับการหาข้อมูลเป็นของเราการตัดสินใจเป็นของท่านขอให้คืนนี้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับวันนี้พวกเราทีมงานซุปเปอร์เซฟต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ